สวัสดีครับ ผมเด็กชายจิรพิพัฒน์ ตันติวิสาร ชั้นม.1/1 เลขที่ 1 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิชาภาษาไทย โดยคุณครูเจนครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องบรรทัดฐาน 12 บรรทัดเรื่องของคำนามครับ คำนามบรรทัดฐานมีอะไรบ้าง และคำไหนที่ไม่ใช้และหายไปบ้าง จากบรรทัดฐาน คำที่ 1 คำนามสามัญเป็นคำนามทั่วไป ใช้สิ่งของที่ไม่ระบุชื่อ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ที่ไม่ระบุชื่อ 2 คำนามวิสามัญนาม เป็นคำนามที่ชี้เฉพาะ เช่น วัดหนองหอย เขางู และเป็นคำนามวิสามัญที่อยู่ด้านหลังคำนามสามัญที่ระบุชื่อเจาะจงชื่อสิ่งของสถานที่ โดยเอาชื่อที่เจาะจงไปเติมด้านหลังของคำนามสามัญและจะกลายเป็นคำนามวิสามัญก็คือคำนามที่ระบุชื่อและสิ่งของตามไปด้วยครับ 3. คำนามลักษณนามเป็นคำนามและกริยาอยู่ด้วยกัน เช่น แมวกิน คนเดิน เป็นต้น 4. อาการนามเป็นคำนามที่แสดงอาการ เช่น การกิน การนอน การเดิน การวิ่ง เป็นต้น คำนามที่ไม่ใช้ คือคำนามบอกหมวดหมู่ และสมุหนามและสามัญนาม เป็นต้น ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ